กระดูกคอเสื่อมจะกินยาอะไร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในคนที่มีอาการปวดต้นคอ ปวดต้นคอร้าวลงแขน ชาปลายมือ หรือเมื่อไปตรวจแล้วพบว่าเป็นกระดูกคอเสื่อมหมอนรองกระดูกระดับต้นคอกดทับเส้นประสาท จะมียาอะไรที่ใช้ในการรักษาหรือลดอาการปวด มาติดตามชมกันค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ จะได้รับสาระความรู้ดีๆสำหรับคนที่รักสุขภาพและสนใจที่จะดูแลสุขภาพค่ะ อาการปวดต้นคอและมีอาการปวดชาร้าวลงมาถึงแขน บางคนชาถึงปลายมือ เป็นอาการที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันที่มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆมากมายในชีวิตประจำวัน เช่นการใช้คอมพิวเตอร์ การใช้มือถือ ทำให้เราต้องนั่งหรือต้องก้มหน้าอยู่ในท่าเดิมนานๆ ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดอาการปวดต้นคอนี้มากขึ้น และถ้าปล่อยไว้ให้เป็นนานๆ อาการที่เป็นอยู่นั้นอาจจะเป็นมากขึ้นจนกระทั่งทำให้มีหมอนรองกระดูกระดับต้นคอปลิ้นออกมากดทับเส้นประสาท รวมไปถึงทำให้เกิดกระดูกต้นคอเสื่อมด้วยนะคะ ซึ่งการวินิจฉัยนั้นก็ทำได้โดยการตรวจร่างกาย แล้วก็อาจจะมีการถ่ายภาพเอ็กซเรย์หรือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มเติม สำหรับการรักษากระดูกคอเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกระดับต้นคอทับเส้นประสาทก็จะเริ่มจากการรักษาที่เบาๆก่อน หรือที่เรียกว่า conservative treatment นะคะ ก็คือการใช้ยาการทำกายภาพบำบัด แต่ว่าถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องพิจารณาการรักษาอื่นๆเพิ่มเติมที่มากขึ้นนะคะ จนไปถึงขั้นการผ่าตัดสำหรับการใช้ยานะคะ ถ้าอาการที่เป็นแค่เริ่มเริ่มต้นมีอาการปวดไม่มากนะคะ ยาสามัญประจำบ้านก็คือยาพาราเซตามอลของเรานี้สามารถใช้เพื่อลดอาการปวดได้ค่ะ ขนาดการรักษาก็ตามน้ำหนักตัวเลยนะคะ โดยทั่วไปก็ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เม็ดต่อครั้ง แล้วก็ห่างกันอย่างน้อยที่สุด สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ถ้าอาการปวดนั้นดีขึ้นก็หยุดทานยาได้ค่ะ ยา step ต่อมาที่จะใช้ในการลดอาการปวดมากขึ้นมาหน่อย หรือปวดในระดับปานกลางเมื่อประเมินความปวดแล้วนะคะ คะแนนความปวดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก คะแนนอาจจะต้องใช้ยากลุ่มนี้บวกเข้ามาค่ะ ก็คือเป็นยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือที่เรียกว่ายากลุ่ม เอ็นเซด นะคะ ไดโคฟีแนค ไอบูโปรเฟน ไพร็อกซิแคม เมล็อกซิแคม ได้หมดนะคะ แต่ทานแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาทุกตัวมาบวกกัน เช่นถ้าทานไอบูโปรเฟนในตอนนั้นก็กินแต่ไอบูโปรเฟนต่อไปนะคะ ไม่ควรเอายาตัวอื่นในกลุ่ม เช่นเอาไดโคฟีแนคมาบวกกับไอบูโปรเฟนนะคะ นอกจากที่จะไม่ได้ทำให้อาการปวดลดลงมากขึ้น แต่ยังทำให้เกิดอาการข้างเคียงที่มากขึ้นค่ะ ดังเช่นที่เรามีการรณรงค์ว่าไม่ให้ทานยาชุด เพราะว่ายาชุดมีการใช้ยา เอ็นเซด มาบวกกันตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไปค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ร้ายแรงได้ค่ะ และอย่างที่เรารู้กันนะคะว่ายากลุ่ม เอ็นเซด นี้นะคะ นอกจากจะช่วยในการลดปวดแล้วก็ยังลดการอักเสบด้วยค่ะ ถ้าเป็นในช่วงที่ปวดเฉียบพลันหรือมีหมอนรองกระดูกอักเสบหรือกล้ามเนื้ออักเสบ ยากลุ่ม เอ็นเซด ก็จะลดการอักเสบได้ค่อนข้างดีนะคะ โดยทั่วไปก็จะทานอยู่สักไม่เกิน สาม วัน ห้า วันนะคะ เพื่อให้อาการอักเสบนั้นลดลง แต่ในระหว่างนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองลดการใช้งานไปด้วยนะคะ เช่นต้องพักแล้วก็อยู่ในท่าที่เหมาะสม รวมไปถึงอาจจะใช้การออกกำลังกายที่เหมาะสมที่ได้รับคำแนะนำจากนักกายภาพบำบัดนะคะ แต่ในกลุ่มคนบางกลุ่มนะคะ ก็อาจจะมีข้อควรระวังในการใช้ยากลุ่ม เอ็นเซด นี้นะคะ เช่นคนไข้โรคไตวายเรื้อรังที่มีค่าการทำงานของไตน้อยกว่า สามสิบ ลงมานะคะ รวมไปถึงในคนสูงอายุหรือมีการใช้ยาอื่นๆร่วมเพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดและหัวใจอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้ยากลุ่ม เอ็นเซด นี้เป็นพิเศษ เนื่องจากว่าจะมีโอกาสทำให้เกิดเลือดออกในทางเดินอาหารได้เพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นถ้าในคนที่มีประวัติของโรคเกี่ยวกับแผลในทางเดินอาหารก็อาจจะใช้ยา เอ็นเซด ในกลุ่มใหม่นะคะ เช่น ซิลิคอกซิบ หรือ อิโทริคอกซิบ ได้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็มีขายอยู่ในประเทศไทยแต่ราคาอาจจะยังแพงอยู่นะคะ แต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเลือกใช้ในคนที่มีประวัติของโรคกระเพาะอาหารโรคทางเดินอาหารเป็นแผล แต่ยากลุ่มนี้ก็ไม่ควรใช้ติดต่อกันอย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าถ้าใช้ติดต่อกันนานๆ เป็น สอง สัปดาห์ สี่ สัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆตามมาได้นะคะ ส่วนการทานยานั้นไม่ควรที่จะรับประทานตอนท้องว่างนะคะ ถึงแม้ว่าจะคิดว่าเป็นยากลุ่มที่มีผลต่อทางเดินอาหารน้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีผลอยู่ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยก็คือทานยาหลังอาหารทันทีค่ะ และถ้าคนไข้ที่มีอาการปวดมากๆขยับไม่ได้เลยหันไปทางไหนก็ปวดนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงนี้และประเมินคะแนนความปวดมากกว่า เจ็ด คะแนน อีกตัวหนึ่งที่จะบวกเพิ่มเข้าไปก็อาจจะเป็นยากลุ่มแก้ปวดแบบรุนแรงนั่นก็คือยาทรามาดอล แต่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ใช้ในระยะเวลาสั้นๆ เพื่อที่ให้อาการปวดนั้นลดลง แต่ในระหว่างนั้นก็ควรที่จะพักและก็ดูแลตัวเองให้ดีรวมถึงอาจจะมีการรักษาอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อให้อาการปวดนั้นลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าไม่ได้ปวดเยอะแล้วยาทรามาดอลก็หยุดไปเลยค่ะ พิจารณาเป็นมื้อๆไปนะคะ ถ้าอาการปวดนั้นดีขึ้นคะแนนความปวดนั้นลดลงทรามาดอลก็ลดลงได้นะคะ หรือไม่ต้องทานเลยก็ได้ เพราะยาตัวนี้ไม่ได้มีผลในการลดการอักเสบนะคะ หรือในคนไข้ที่มีข้อห้ามใช้ยากลุ่ม เอ็นเซด เช่นในคนไข้ที่มีค่าการทำงานของไตเหลือน้อยมากๆ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ในระยะสั้นๆ ก็คือยาสเตียรอยด์ก็ได้ค่ะ ในเมืองไทยที่นิยมใช้ก็จะเป็นพวกเพนิซิลลินนะคะ ใช้ในคนที่ มีอาการบ่งบอกว่ามีการอักเสบของหมอนรองกระดูกใช้ในระยะเวลาสั้นๆค่ะ แต่การจะใช้ยาตัวนี้ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ เนื่องจากว่ายาตัวนี้มีผลข้างเคียงที่รุนแรงและไม่ได้มีขายทั่วไปค่ะ และถ้าหากมีการกดทับของเส้นประสาทก็อาจจะมีอาการชาร่วมด้วยนะคะ โดยลักษณะก็คืออาจจะมีอาการชาร้าวมาถึงที่ปลายมือสำหรับยาที่จะช่วยลดอาการชาเหล่านี้นะคะหลักๆก็จะมีอยู่สองกลุ่ม อันแรกก็จะเป็นวิตามินที่ใช้ในการเสริมเข้าไปเพื่อทำให้เส้นประสาทแข็งแรงมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือยากลุ่มวิตามิน B ค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น B รวม บี หนึ่ง หก หนึ่ง หรือเมทิลโคบอลนะคะ จะใช้แบบไหนก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นยาที่ใช้ลดอาการชา ในปัจจุบันที่นิยมใช้ก็จะเป็นกาบาเพนติน ซึ่งตอนนี้ก็มีมากมาย มีทั้งของไทยเอง ซึ่งราคาก็จะถูกลง หรือจะเลือกใช้ที่เป็นยานอกก็ได้นะคะ โดยทั่วไปคุณหมอก็จะสั่งให้กินเป็นก่อนนอน เพื่อลดอาการข้างเคียงที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท เช่น อาการมึนงงสับสน หรือบางคนก็มีเดินเซได้ หรือถ้าใครที่ทนผลข้างเคียงของกาบาเพนตินไม่ค่อยได้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เลือกใช้ในปัจจุบันก็จะมีพริกาบาลิน ซึ่งตัวนั้นก็จะมีผลข้างเคียงต่อระบบประสาทที่น้อยลงค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ายาที่ใช้ในการลดอาการปวดในคนไข้ที่มีกระดูกคอเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกระดับต้นคอกดทับเส้นประสาทนะคะ ก็จะมียาที่ใช้ในการลดอาการปวดแล้วก็ลดอาการชาอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าในระหว่างที่คนไข้ทานยาอยู่แล้วอาการปวดนั้นดีขึ้นแต่ไม่ปรับพฤติกรรมเช่นอาจจะรู้สึกว่าเอออาการปวดมันดีขึ้นแล้วกลับไปใช้งานแบบเดิมนั่งทำงานแบบเดิมหรือบางคนที่ยังมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่เช่นจำเป็นต้องนั่งหน้าคอมเป็นเวลาหลายๆชั่วโมงก็อาจจะทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นได้ไม่มากหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นเลยนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ปรับพฤติกรรมหรือโรคที่เป็นอยู่อาจจะเป็นรุนแรงก็ได้ค่ะและในคนไข้ที่มีหมอนรองกระดูกระดับต้นคอปลิ้นทับเส้นประสาทนะคะต้องรู้ไว้ว่ายาเหล่านี้ไม่ได้ไปช่วยทำให้หมอนรองกระดูกที่ปลิ้นอยู่นั้นกลับเข้าที่นะคะการที่จะทำให้หมอนรองกระดูกกลับเข้าที่ได้นั้นต้องอาศัยการพักการใช้งานการอยู่ในท่าทางที่เหมาะสมรวมไปถึงการทำกายภาพบำบัดค่ะก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะแล้วท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆที่มีมาให้ท่านดูและก็อัปเดตความรู้ให้ตลอดสำหรับคนที่ใส่ใจสนใจและรักสุขภาพค่ะนอกจากนี้เรายังมีเพจ Facebook นะคะช่วยไปกดถูกใจแล้วก็กด See First ให้ด้วยค่ะมีคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาสาระดีๆให้ท่านได้ดูได้ชมตลอดเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจการรักษาแบบกายภาพบำบัดจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด หรือทาง ไลน์ แอดบัณฑิตคลินิก แอดบัณฑิตคลินิกที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ และท่านใดที่มีคำถามต้องการปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ตอนนี้มีแค่ช่องทางออนไลน์ให้ท่านนะคะ ก็คือทักแชทมาได้เลยค่ะ ในเพจ Facebook และ ไลน์ แอดบัณฑิตคลินิกค่ะ ท่านใดที่สนใจสิทธิพิเศษ สิทธิดีๆสำหรับสมาชิก สามารถกดสมัครสมาชิกของช่องเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ